เบอร์สอง
ดีสอง ดีสอง ดีหนึ่ง ดีหนึ่ง
ดีสอง
ดีสอง ดีหนึ่ง วันแรกไม่ได้ลง
น้องพ่อสาบข่าวเนี่ยสารกลางหลังเก่าเนี่ย นักการเมืองแท้จริงแล้วเนี่ยคืออาชีพที่ต้องรับใช้พ่อแม่พี่น้องประชาชน
เคยเป็นสมาชิกสภาจังหวัด อดีตเคยลงสมัครสมาชิกสภา
นะครับ มื้อนี้ลงในนามกลุ่มของกาฬสินธุ์ครับนายกอบจ มีหน้าที่นะครับดูแล
สกุลรัตน์ครับ ถัดมาครับ ถัดมาครับบริน้ำพี่น้องกับหูจักเนาะท่านพลากรพิมพนิษฐ์หรือสจบอลครับขวัญใจพี่น้องยี่สิบธันวาเข้าคูหากาเบอร์ เข้าคูหากาเบอร์ สุดยอดครับครับ อ้าวเชิญครับทีนี้นับดูนะครับว่าใครจะได้คะแนนเยอะที่สุดนะครับจะได้สายสะพาย
ขอบคุณครับซอยกันเด้อ
ขอบคุณ
บ้านเมืองเฮา ผมก็ได้ขอไปเพื่อนก็บอกว่า เพื่อนเพื่อนก็บอกว่างบประมาณอบจเห็นปัญหาของพี่ของน้อง ไม่ว่าจะเป็นท่อระบายน้ำอุดตันน้ำท่วม เมื่อเวลาเกิดน้ำท่วมเนี่ย
ฝากในใจพ่อค้าแม่ค้าด้วย กาฬสินธุ์ต้องเปลี่ยนแปลงครับ กาฬสินธุ์จะต้องเปลี่ยนแปลงครับวันพรุ่งนี้ครับ
เบอร์หนึ่งนะครับสจนะครับ
วันนี้น้องเคกับน้องต้าจากละครสารวัตรใหญ่ครับจากช่องเจ็ดสี
เข้าคูหากาเบอร์
อะไรเด้ปีนี้แล้วก็
โอ้ยยายยายบ่ได้ยายบ่ได้บ่ได้
เบอร์หนึ่งครับเบอร์หนึ่งสัญญาว่าหลอนจาก ได้
พ่อค้าแม่ค้าแล้ววันพรุ่งนี้ก็อย่าลืมเข้าคูหา
ลูกหมู ครับผมก็ลูกผู้น้อยครับผู้น้อยครับผู้ใหญ่นี่ครับ ครับแม่ฝากแม่ในเรื่องครับ ครับครับฝากฝากด้วยครับฝากด้วยครับ
ชดารัตน์โชคดีนะได้หมด
ฝากพ่อค้าแม่ค้าด้วยนะครับวันนี้กลุ่มศิลปินช่องเจ็ดสีนะครับ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยตั้งแต่เล็กๆเนาะ เบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่ง